เลื่อนศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์ หลวงปู่พวกเรานะครับเป็นพระราชภาวนาวชิรคุณก่อน ตอนนี้เห็นอีกโรงทานหนึ่งได้เปิดแล้วมาทุกปีเช่นเดียวนะครับ
ใครจะไปต้องข้างในนู่นครับ ตรงนี้หลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่เดินเข้าเข้าข้างในครับ
ท่านก็บอกศิษยานุศิษย์ว่าอ้าวหลวงปู่จะไปทำได้ยังไงหลวงปู่
เนาะจำป๋องเลยเนาะ ก็มาก็ธรรมดาเนาะจริง
มาทุกปี
ครับเขาเดินรับเขานะ ป๋องเนี่ยนะ เป็นคน เนาะ มาดูนี้ดูดูปีนะ
วันนี้โรงทานก็เกือบพันโรงทาน
เมื่อไปตีหลงเรื่อยไป อย่างนั้น คือว่าคันดีเนาะที่เป็นเรื่องดีว่า
ครับ
ดังเลย
ครับ
ครับ
มีอะไรยังไง
ก็เป็นสัมภาษณ์เขาจะ นะเบิ่งเลยเป็นอย่างเงี้ยนะ เด็กน้อยอยู่นั่นตอนนี้อยู่รถเลย
ค่ะ
มันเรื่องงานมาช่วยงานปู่วันนี้
ค่ะ
ก็
อ่าสุดท้ายแล้วหลวงปู่ให้พรแฟนๆที่ชมอยู่หน่อย
เนาะคนได้ ในอายุวันโนสุขังพลัง คิดแต่สิ่งที่ดีปรารถนาให้มีความสุขความเจริญสมใจเงียบยาทุกคนทุกคนได้ โชคดีตลอดปีตลอดชาติปลอดภัยแคล้วคลาดไม่ต้องเหลือกินใจดูมันหาว
เอ่อ
ขยันก็ขยันคิดไปเยอะ
ครับสาธุ
คนคิดจะ ได้ครับ
เนี่ยท่านสอนธรรมะ ให้เรามีธรรมะในใจให้เราข้ามความทุกข์ข้ามความสุขให้ได้ให้เดินสายกลางเป็นมัชฌิมา เพราะว่าบอกทั้งโลกนี้คนมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้อริยสัจสี่สัจสี่ก็คืออริยสัจสี่คือเกิดมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายท่านสอนให้เรารู้ว่าชัดเจนมากว่าความเมตตาของท่านแล้วก็ท่านก็บอกเราว่าเนี่ยเวลาเราทำกุศลเนี่ยเรา เราให้วางความตายไม่ใช่ได้ความมีไม่ใช่ของเรา เป็นนามเป็นสมมุติทั้งหมดพอเรามาพิจารณาดูแล้วท่านพูดที่เป็นเรื่องจริงทุกวันนี้ที่เรามาถือศีลอยู่ที่วัดนี่ก็ได้ฟังศีลฟังธรรมจากท่านคำสอนนั้น ก็ทำให้เราเนี่ยจิตใจดีแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำถวายทำบุญร่วมกับท่านทุกครั้งที่มีการทำบุญทำกุศลเรายินดีแล้วก็เต็มใจทำด้วยความศรัทธา ด้วยบารมีของท่านแล้วก็คำสอนของท่านทุกคำล้วนได้เป็นความจริงทั้งหมด นะครับถ้าทุกคนมาสัมผัสท่านแล้วก็จะมีความแบบปลื้มปิติใจมากว่าในการสอนธรรมะของท่านเนี่ยไม่เหมือนใครเป็นรูปแบบที่สอนแล้วก็ชัดเจนมากในในตามพระไตรปิฎกเลย